จากหลอดไฟ สู่ห้องผ่าตัดการพลิกโฉมครั้งประวัติศาสตร์ของ Philips ชื่อ Philips ที่เราคุ้นหู หลายคนคงนึกถึงหลอดไฟ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน แต่รู้ไหม วันนี้ Philips ไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้ว จากยักษ์ใหญ่ในโลกอิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภค พวกเขาได้ผ่าตัดองค์กรครั้งใหญ่ จนกลายเป็นผู้นำระดับโลกด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ เรื่องราวเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1891 สองพี่น้องเจอราร์ดและแอนทอน ฟิลิปส์ตั้งโรงงานหลอดไฟเล็กๆ ในเนเธอร์แลนด์ ด้วยความฝันที่จะสร้างนวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน จากหลอดไฟ สู่เครื่องใช้ไฟฟ้าในทุกบ้าน Philips เคยเป็นแบรนด์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนทั่วโลก แต่เมื่อโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัล พวกเขากลับเริ่มล้าหลัง ขาดโฟกัส จนเกือบต้องปิดตำนานกว่า100 ปีลง ปี 2011 คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อ Frans van Houten เข้ามาเป็น CEO คนใหม่ และตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์หันหลังให้ธุรกิจเดิม และมุ่งหน้าสู่โลก Health Tech อย่างเต็มตัว Philips ลงทุนวิจัยเทคโนโลยีการแพทย์ สร้างนวัตกรรมตั้งแต่เครื่อง Quartz Mira ไปจนถึงระบบตรวจสุขภาพทางไกล ที่ให้แพทย์ดูแลผู้ป่วยจากที่บ้านได้จริง วันนี้ Philips คือหนึ่งใน 3 บริษัทเทคโนโลยีสุขภาพชั้นนำของโลก และยังคงยึดมั่นในคำสัญญาเดิม คือใช้เทคโนโลยีเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน เรื่องของ Philips คือบทเรียนสำคัญว่า ในโลกที่เปลี่ยนเร็ว ผู้ที่กล้าปรับตัวเท่านั้น คือผู้ที่อยู่รอด ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามแรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้กันต่อไปนะคะ